สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ชุดคลิปวิดีโอ การสอนเกี่ยวเรื่องของยานยนต์สมัยใหม่นะครับจะทำโดยสถาบันยานยนต์นะครับ ในครั้งนี้จะเป็น episode ที่ 3 นะครับ เรื่องของ Connected Vehicle นะครับ ในเทรนด์ของยานยนต์สมัยใหม่ทั้ง 4 ด้านเนี่ยนะครับ Connected Vehicle ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญมากนะครับ เนื่องจาก เป็นส่วนที่เกิดขึ้น แล้วก็อยู่ในรถของเรามาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เห็นว่าในการใช้งานรถของเราเนี่ย เริ่มมีการ connect ไปสู่ภายนอกมากขึ้น มีการใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตในรถเรามากขึ้น นะครับ จากเดิมรถเราขับไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีข้อมูล mapping โชว์บนรถเลย หรือว่าไม่มี การ connect กับภายนอกเลย ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเรียกอินเทอร์เน็ตในรถได้ผ่าน ระบบในรถเอง หรือว่าเราสามารถเรียกดู map นะครับในรถก็ได้นะครับ รวมทั้ง ในส่วนของ การอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆ ก็สามารถทำได้ นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ มีการแชร์ข้อมูลที่เกิดจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ไปยังสิ่งแวดล้อม หรือว่ารถคันอื่นได้ นะครับ ทั้งหมดนี้สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจาก เรามีระบบที่เกิดการ connect รถกับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ ที่เรียกว่า V2X นั่นเอง นะครับ ใน รถยนต์ทั่วไปเนี่ยนะครับ use case หรือว่าการนำ connected หรือ connectivity มาใช้กับรถเนี่ยทำให้เกิดรูปแบบของแอปพลิเคชัน หรือว่า use case ต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเช่นเราทำให้รถเรา มีระบบ infotainment ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ สามารถเชื่อม มือถือเข้ากับรถนะครับ สามารถที่จะเรียกคอนเทนต์ต่างๆ มาดูได้ สามารถ display สิ่งต่างๆ ที่ อยู่บนมือถือเราไปอยู่บนรถได้นะครับ สามารถ access อินเทอร์เน็ตได้เป็นต้น หรือว่า telematics สามารถนำข้อมูลของรถมาใช้ในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ เพิ่มความปลอดภัย หรือลดการสิ้นเปลืองพลังงาน นะครับ รวมทั้ง การเชื่อมต่อของรถกับ infrastructure อย่างอื่น อย่างเช่นเรื่องของ ตัวชาร์จ ไฟฟ้าหรือ EV station charging station หรือว่าการเปิดปลดล็อกโดยการใช้รูปแบบของ telematics นะครับ การใช้มือถือใช้ PIN code อะไรพวกนี้ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งรูปแบบของ connectivity ได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มของ infotainment นะครับที่กล่าวไปแล้วก็คือเกี่ยวกับ entertainment ต่างๆ ในรถ การให้ข้อมูลกับผู้ขับ interface ต่างๆให้กับคน พวก human machine interface ต่างๆ นะครับ เรื่องของ telematics นะครับ การนำข้อมูลของรถไปใช้เพื่อประโยชน์ต่างๆ นะครับ ทางด้านการขับขี่ในเรื่องของ safety เรื่องของพลังงาน แล้วก็ส่วนที่ 3 คือ V2X นะครับ คือการ communicate กันระหว่างรถกับสิ่งต่างๆ รอบตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายโหมดด้วยกันนะครับ ส่วนของ Telematics นั้นเนี่ยนะครับอย่างที่กล่าวไปว่ามันมีผลในการนำ Data ของรถไปใช้เนี่ยก็คืออาจจะเอาไปหาเรื่องอัตราสิ้นเปลืองนะครับ การจัดการเรื่องการ maintenance รถนะครับ เรื่องของการจัดการเรื่องของ fleet การดูตำแหน่งของรถนะครับ เรื่องของการ set route การเดินทางนะครับ รวมทั้งการ วิเคราะห์เรื่องพฤติกรรมการขับขี่ด้วยนะครับ พวกนี้สามารถต่อยอดไปสู่ business ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่องของ insurance นะครับ เรื่องของการคิด เบี้ยประกันผ่านรูปแบบของการขับขี่ว่าโอเค คนขับก็อาจจะมีรูปแบบการขับขี่ที่ปลอดภัย อาจจะจ่ายน้อยหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดคนนี้ขับเสี่ยงมากนะครับ Data บอกว่าคนนี้เสี่ยงมากอาจจะต้องจ่ายเยอะกว่าคนอื่นเป็นต้นนะครับ รูปแบบของเทคโนโลยีที่ใช้ในการเชื่อมต่อของรถกับสิ่งแวดล้อมภายนอกอาจจะมีตั้งแต่ที่เป็นคล้ายๆเป็น Wi-Fi หรือเรียกว่า DSRC นะครับ หรือว่า Dedicated Short Range Communication นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Cellular V2X นะครับ หรือว่า Cellular Vehicle to Everything ซึ่งก็ตอนนี้เรามี 5G แล้วก็จะเป็นตัวที่ปลดล็อก แล้วก็ทำให้เกิดรูปแบบการใช้ CV2X มากขึ้นนะครับ รูปแบบของ Infotainment ที่กล่าวไปนะครับ ก็คือเห็นได้ชัดคือบริเวณคอนโซลหน้าของรถเรานะฮะ ปัจจุบันเราสามารถ connect ส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าอนาคตอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์เราเองเข้ากับ รถได้นะครับ สามารถที่จะแบ่งปันการใช้อินเทอร์เน็ต นะครับ แล้วก็ พอมี 5G ปุ๊บการ streaming data ต่างๆ ก็ทำได้ง่ายสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ การเชื่อมต่อให้รถอาจจะมีทั้งที่เป็น Wi-Fi Bluetooth นะครับ มีรูปแบบ connection ได้หลากหลายนั่นเองนะครับ คราวนี้ในตัวของ Cellular V2X หรือว่า Vehicle to Everything Communication เนี่ยนะครับ อย่างที่กล่าวไปคือมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน นะครับ อย่างเช่น V2V ก็คือ Vehicle to Vehicle นะครับ V2I ก็คือ Vehicle to Infrastructure ก็คือรถคุยกับ Infrastructure ข้างนอก หรือว่า Vehicle to Pedestrian นะครับ หรือว่ารถคุยกับคนเดินถนน หรือพวกขี่จักรยานที่อยู่ข้างนอก V2N Vehicle to Network นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อระหว่างรถกับ Network เป็นต้น จริงแล้วมีมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่น V2G ก็คือ Vehicle to Grid ก็คือการคุยระหว่างรถกับ Grid หรือระบบไฟฟ้านะครับ หรือ Vehicle to Home V2H นะครับ การคุยระหว่างรถกับบ้าน อย่างเช่นอาจจะใช้ไฟฟ้าจากรถมาใช้ในบ้านเราตอนไฟดับ หรือว่า สามารถที่จะตอนกลางวันเอาไฟจากบ้านไปชาร์จลงรถนะครับ ตอนกลางคืนเอาไฟจากบ้านชาร์จลงรถกลางวันอาจจะค่าไฟแพงกว่าก็ขายไฟฟ้ากลับเข้า grid เป็นต้นนะครับ แอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นจากV2V ก็พอรถคุยกันได้เนี่ยอันแรกที่เกิดขึ้นก็คือสามารถที่จะลด โอกาสการเกิดอุบัติเหตุลงได้ อย่างเช่นลดโอกาสการชนกัน หรือว่าทำให้เกิด collision avoidance ได้นะครับ หรือว่าพอเป็นรถคุยกับสัญญาณไฟจราจรทำให้เกิดการ control การ flow ของรถได้ดีขึ้น เป็นรูปแบบของ dynamic traffic signaling นะครับ หรือว่าเป็น V2P อันนี้ก็ช่วยแน่นอนทำให้เกิดความปลอดภัยกับผู้เดินถนน แล้วก็ผู้ขี่จักรยาน แล้ว Vehicle to Network คือการต่อรถกับ Network ซึ่งก็คือการ เข้าสู่อินเทอร์เน็ตนั่นเอง คือเราสามารถจะดึงข้อมูลจากที่ไหนก็ได้เข้ามาโชว์บนรถเรา อย่างเช่นรูปแบบของ Real Time Traffic นะครับรูปแบบของ ตัว สภาพ สิ่งแวดล้อมขณะนั้นนะครับ สภาพอากาศนะครับ การนำทางต่างๆ ก็จะสามารถใช้งานกับรถได้นะครับ หรือแม้แต่การเชื่อมโยงกับ ตัว parking นะครับ เวลาเราขับรถไปอาจจะกลายเป็นระบบที่สามารถที่จะ book ที่จอดให้เราได้เลย ไม่ต้องไปขับวนหาก็ได้ นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็อยู่ในรูปแบบของ Smart Mobility Smart City ซึ่งเกิดขึ้นใน อนาคตอันใกล้นี้นะครับ ใน ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ ตัว V2X เนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเมื่อเราเทียบกับรถที่เป็น standalone ซึ่งไม่มีการเชื่อมต่อเห็นได้ว่า รถเราสามารถที่จะเห็น ได้ไกลขึ้น ผ่านการ communicate ระหว่างรถกับสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นรถคันเดียวใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับ แต่ว่ามันก็จะมีระยะที่ไม่ไกลมากเมื่อเทียบกับการที่เรา connect กับรถคันอื่น หรือว่าสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะครับ เราสามารถที่จะมองเห็น ไกลขึ้นแล้วนะครับ อย่างใน blind spot ต่างๆ ก็จะเห็นด้วยเช่นเดียวกัน รวมทั้งเราสามารถที่จะ รู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา สามารถจะ predict ได้ว่ารถคันอื่นจะวิ่งยังไง หรือรู้ได้ว่าเขาจะวิ่งยังไงผ่านการ communicate กันครับ ถ้าใช้เซนเซอร์เพียงอย่างเดียวอาจจะตรวจจับได้ไม่เก่งเท่ากับการที่เรามีข้อมูลจากคันอื่นมานะครับ แล้วก็ แม้ว่าการขับขี่จะอยู่ในภาวะที่ มี สภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนะครับ การมีการ communicate ระหว่างสิ่งอื่นๆ ก็จะช่วยทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยขึ้น มีผลกระทบน้อยลงนะครับ แล้วก็ การที่ตรวจมีระบบ Connect กับสิ่งอื่นเนี่ยทำให้คนขับเนี่ยรู้ข้อมูลล่วงหน้า เช่นมีการเตือนล่วงหน้าทำให้เขามีเวลามากพอนะครับ หรือมากกว่าแบบขับขี่ปกติ ในการที่จะทำ อะไรบางอย่างเพื่อที่จะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นการเหยียบเบรกหรือการหักหลบนะครับ แล้วก็ การมีระบบ Connected ก็ยังช่วยรองรับกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อื่นๆ ที่ตามมาในอนาคตก็คืออย่างเช่นในเรื่องของการขี่อัตโนมัตินะครับ นะครับ use case ของ CVTX เนี่ยก็จากที่เล่าไปแล้วก็ยังมีอย่างอื่นเพิ่มมาอีกนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะมี ข้อมูลอยู่ใน map นะครับว่าโซนไหนอันตรายนะครับ เราจะมีการเตือนนะครับ เช่น ตรงนี้ เป็นทางโค้งนะ ควรจะลด speed ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนได้นะครับ หรือว่า มีการ communicate กับรถที่มีการวิ่งสวนทางกันในถนน2เลนนะครับ เราอาจจะ ได้รับการเตือนว่าอย่าแซงนะ ตอนนี้มีรถกำลังมานะครับ กำลังวิ่งผ่านสี่แยกที่มี blind spot ก็มีการเตือนว่ามีรถกำลังมานะครับ หรือแม้แต่ว่าเราอาจจะ optimum การวิ่งของรถผ่านสี่แยกโดยไม่ต้อง ใช้สัญญาณไฟแบบปกตินะครับ อาจจะมีการ จัดคิวการของรถให้วิ่งผ่านสี่แยกโดยไม่ต้อง มีการหยุดนะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของ parking ที่ได้กล่าวไปนะครับ หรือว่าการเอารถมาหลายๆคันมาวิ่งร่วมกันนะครับ เช่นเป็นกลุ่มก้อน เช่นแบบที่เป็นเรียกว่า ตัวการวิ่งแบบ cooperative adaptive cruise control หรือ platooning นะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยวิ่งต่อกันเป็นกลุ่ม ก็จะช่วยลดการใช้พลังงาน เพราะว่ารถก็จะไม่ถูกแรงต้านจากลมทุกคันนะครับ ก็จะมีรถบัง แล้วก็ รถแต่ละคันก็ไม่ต้องเปลี่ยนความเร็วมากนักนะครับ ก็จะวิ่งได้ smooth ขึ้น การใช้พลังงานก็จะดีขึ้นด้วย flow traffic ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้ infrastructure ที่เราต้องการสำหรับ connected vehicle เนี่ยก็คือระบบสื่อสารนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการใช้งาน cellular ที่เป็น 5G นะครับ ซึ่งก็จะมีหลาย ความถี่มีหลายสเปกตรัมนะครับ ซึ่ง coverage หรือว่าระยะทางที่มันให้บริการต่อ1 site 1เสาเนี่ยก็จะไม่เท่ากันในแต่ละคลื่นความถี่นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้การใช้งาน connected vehicle น่าจะมีการใช้งานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะรถยนต์เท่านั้นนะครับ ตัว mobile device ต่างๆ หรือว่า แม้แต่ตัวเราเองซึ่งมี พวก device ที่มีการใส่อย่างเช่นนาฬิกาหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการ communicate กันมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เรามี Data มาใช้ในการตัดสินใจหรือว่าใช้ในการ ให้บริการต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราดูเรื่องของแอปพลิเคชันใน connectivity ที่อยู่ภายนอกรถยนต์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีแบบที่เป็น non mobility customer base ด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบที่เป็น customer based mobility ก็คือเป็นบริการที่อยู่ในมือถือ แต่ว่า อาจจะเหมาะสำหรับการ ขณะที่มีการเดินทางนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราไปอยู่ในรถนะครับ แล้วเรามีการ connect มือถือกับรถเนี่ย เราอาจจะมี ข้อมูลหรือแอปพลิเคชันต่างๆ เกิดขึ้น อย่างเช่นเรื่องของ behavior ในการขับขี่นะครับ เรื่องของ point of interest service อย่างเช่นเราขับไปในบริเวณโซนนี้เราอยากจะรู้ว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง มีร้านอะไรบ้างนะครับ สามารถจะกดดูจากมือถือหรือว่า มือถือต่อกับเครื่องกับรถยนต์แล้วก็สามารถที่จะดู บนจอรถยนต์ก็ได้ว่าตรงนี้มีร้านนี้นะ เราวิ่งไปได้ หรือแม้แต่การจ่ายเงินนะครับ หรือว่ารูปแบบการเดินทางที่เราต้องการก็สามารถที่จะใช้รูปแบบตรงนี้ได้นะครับ ส่วนที่ base บนตัวรถก็เช่นที่เรากล่าวไปแล้วหลายตัวนะครับ รวมทั้งส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องของ insurance นะครับ เรื่องการ maintenance นะครับ เราอาจจะ connect รถกับศูนย์ นะครับ ซ่อมรู้ว่าตอนนี้คุณจะนำรถเข้าไปศูนย์ซ่อมแล้วเป็นต้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการ manage เรื่อง fleet นะครับ เวลาเรามีรถหลายๆคันนะครับ หรือแม้แต่การทำ R&D ของบริษัทยนต์เองก็จะมีข้อมูลมากขึ้น เพราะว่าเราได้ข้อมูลจากการเก็บจากรถแต่ละคันมานะครับ สิ่งที่ตามมานะครับก็คือจะเกิด business ใหม่ๆนะครับ ตามมา ปัจจุบันก็จะมีบริษัทที่เข้ามาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Connected Vehicle ซึ่งเกี่ยวโยงไปถึง Autonomous Vehicle ด้วยนะครับ ก็จะมีหลากหลายทั้งส่วนที่ทำในตัวซอฟต์แวร์ ตัว device ต่างๆ หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ หรือแม้แต่เป็นคนให้บริการ ทางด้าน แอปพลิเคชัน หรือว่าทางด้านอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็เข้ามาอยู่ในนี้มากขึ้น ซึ่งสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่เป็น data driven value ecosystem เนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะได้ value ไปจากอุตสาหกรรมยานยนต์ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มาจากคนที่อยู่นอกอุตสาหกรรมยานยนต์เดิมนะครับ เข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ผ่านรูปแบบการให้บริการแบบนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของผลกระทบกับอุตสาหกรรมต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเกิด Impact ค่อนข้างเยอะในอนาคตนะครับ ก็สำหรับครั้งนี้นะครับ ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับ episode ที่ 3 นะครับ ก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวใน episode หน้าเราจะพูดถึงในเรื่องของรถอัตโนมัติกันครับขอบคุณมากครับ